สวัสดีครับในคลิปนี้นะครับผมจะมาแชร์ข้อมูลว่ากลยุทธ์ ดี ซี เอ ยังใช้ได้ในช่วงที่เรามีวิกฤตหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับ สวัสดีครับผมเคลลี่นะครับและนี่คือ Kelly วี ไอ Talk นะครับคลิปนี้ก็จะมาคุยเกี่ยวกับเรื่องของ ดี ซี เอ อีกครั้งนะครับหลังจากที่เรามีการผ่านช่วงวิกฤตโควิดมาได้ในระยะหนึ่งนะครับแต่ว่ายังบอกไม่ได้นะว่าวิกฤตนี้นะจบแล้วหรือยังนะครับแต่สืบเนื่องจากการที่ทำคลิปนี้ขึ้นมาใหม่เนี่ยเนื่องจากว่าผมเคยได้พูดถึงเรื่องกลยุทธ์ ดี ซี เอ ไปครั้งหนึ่งนะครับตอน Kelly วี ไอ Talk อี พี สิบเอ็ด นะครับแล้วก็มีท่านผู้ชมเนี่ยเขาแย้งเข้ามาว่าตอนที่ทดสอบตอนนั้นนะครับก็คือหุ้นปตทเนี่ยเราใช้เงินซื้อนะทำไมถึงซื้อหุ้นได้แค่ประมาณสี่แสนกว่าบาทในขณะที่ CPALL เนี่ยซื้อได้ใช้เงินเนี่ยรวมแล้วถึงหนึ่งล้านนะครับทั้งๆที่เป็นการทดสอบซื้อหุ้นทั้งหมดหกสิบเดือนเดือนละ สองหมื่น บาทเท่ากันเราก็ควรจะใช้งบประมาณล้านสองเท่าๆกันใช่ไหมครับ นะครับ CPALL เนี่ยจะเป็นหุ้นตัวแรกที่เราจะมีเงินอยู่ในหุ้นนะครับทั้งหมดเนี่ยขึ้นหลักล้านนะครับแปลว่าแต่เนื่องจากว่าตอนนั้นเนี่ยผมก็ใช้ฟีเจอร์ backtesting นะครับของแอป Streaming นั่นเองนะครับซึ่งเพื่อนๆที่ยังไม่เคยใช้นะครับสามารถลองเข้าไปดูได้นะครับใครที่อยากจะไปลองดู backtesting ใน Streaming นะครับก็สามารถเข้าไปดูได้ตามนี้เลยนะฮะอ่ะก็เนี่ยกดเข้ามาที่ My Menu นะครับแล้วก็ ดี ซี เอ นะครับจากนั้นก็แตะมาที่ backtesting นะครับแล้วก็ใส่ชื่อหุ้นเข้าไปซึ่งตรงนี้นะครับผมจะทำให้ดูว่าในคราวก่อนนะเรา เลือกทำข้อมูลตามนี้นะครับก็คือซื้อเดือนละ สองหมื่น บาทนะครับเป็นรายเดือนระยะเวลาห้าปีนะกด view result ลงมาแล้วเสร็จปุ๊บนะครับเลื่อนลงมาตรงบรรทัดที่เขียนว่า cost amount เนี่ยเราจะเจอว่า จำนวนเงินนะครับที่ซื้อหุ้นปตทไปเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สี่แสนเก้าหมื่น ในขณะที่ถ้าเรามาลองทดสอบนะครับลองใส่เป็น CPALL เข้าไปนะครับ แล้วมาดู view result ด้วยเหมือนกันเนี่ยเราจะเห็นว่าหุ้น CPALL เนี่ยมี cost amount นะครับอยู่ที่ประมาณหนึ่งล้านกว่าบาทนะครับ เหตุผลที่มันเป็นแบบนี้นะครับก็มาจากว่าตอนช่วงก่อนหน้านี้นะครับปตทเนี่ยมีการแตกพานะครับทำให้ช่วงที่ราคาหุ้นค่อนข้างสูงเนี่ยอยู่ที่ สองร้อยถึงสามร้อย บาทเนี่ยเงินของเราที่เรามีอยู่เดือนละ สองหมื่น บาทเข้าไปเนี่ยก็คือไม่สามารถจะซื้อหุ้นได้นะครับแต่ละเดือนที่ซื้อไม่ได้ก็เลยถูกแอปตัดทิ้งไปนะครับเพื่อให้คงคอนเซปต์ในการที่จะซื้อเงินด้วยเงินเท่าๆกันทุกๆเดือนนะครับแต่ทีนี้ ครั้งนี้นะครับผมก็จะมาทดสอบใหม่โดยใช้เก็บข้อมูลแบบ manual นะครับโดยมีเงื่อนไขดังนี้ไปดูกันเลยครับ อันแรกนะครับก็คือจะ DCA ตั้งแต่ สิบห้า มกราคมปี ห้าแปด นะครับจนถึง สิบห้า กรกฎาคมนะครับปี หกสาม เดือนละ สองหมื่น บาทเท่ากัน แต่ตอนนี้ขยายระยะเวลามาเป็น หกสิบเจ็ด เดือนนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะใช้งบอยู่ที่ประมาณ หนึ่งล้านสามแสนสี่หมื่น บาทนะครับ ในข้อที่สองนะครับกรณีที่เงินไม่พอซื้อในเดือนนี้นะครับเราจะทบไปในเดือนต่อไปนะครับเพื่อที่จะไปซื้อในเดือนหน้านะครับบางคนก็อาจจะบอกว่าอ้าวอย่างนี้มันก็ซื้อไม่เท่ากันทุกๆเดือนสิอ่ะกรณีที่เราไปซื้อหุ้นราคาสูงนะครับก็จะกลายเป็นว่าเราจะซื้อทุกๆสองเดือนก็ถือว่าไม่เป็นไรเราก็ยังใช้ใช้เงินเท่าๆกันในระยะเวลาเท่าๆกันอยู่นะครับเงื่อนไขข้อที่สามนะครับก็จะซื้อทุกวันที่สิบห้าที่ราคาปิดของณวันนั้นนะครับถ้าติดวันหยุดก็จะซื้อในวันทันการถัดไปนะครับข้อที่สี่การคำนวณเงินปันผลที่ได้เนี่ยจะยังไม่ได้หักภาษีนะครับแล้วก็จะคำนวณจากจำนวนหุ้นที่มีก่อนวัน เอ็กซ์ ดี นะครับ ข้อที่ห้านะครับกรณีที่มีการแตกพาในช่วงทำ back test นะครับก็จะคิดจากราคาหุ้นจริงณช่วงเวลานั้นเพราะฉะนั้นก็จะเป็นการทยอยเก็บสะสมหุ้นมานะครับจะไม่ได้ตัดเงินของเราทิ้งไปนะครับเรามาดูเลยว่าผลลัพธ์เป็นยังไงบ้างนะครับคลิปนี้ผมยังทำหุ้นเจ็ดตัวเดิมนะครับที่เคยทำใน อี พี สิบเอ็ด ตอนนั้นนะครับก็มาเริ่มที่ตัวแรกนะครับนั่นก็คือ AOT นะครับสรุปแล้วหลังจากที่ผ่านไป หกสิบเจ็ด เดือนนะครับก็จะมีช่วงที่คาบเกี่ยวโควิดเข้าไปด้วยนะครับในช่วง มกรากุมภามีนาเมษานะครับในปี หกสาม นี้เองนะฮะก็จะเป็นช่วงที่ตลาดมีความผันผวนสูงนะครับแล้วก็ drop ลงมาเยอะมากๆโดยเฉพาะในเดือนมีนานะครับสรุปแล้ว AOT ก็ยังคงมีกำไรนะครับทั้งสิ้นเนี่ยอยู่ที่ สองแสนสี่หมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อย บาทนะครับแต่ตรงนี้ต้องบอกว่าเป็น unrealized profit นะครับก็คือมูลค่า ตลาดณตอนวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมนะครับซึ่งเอาราคาตลาดมาเทียบกับทุนนะก็จะเป็น capital gain นะในช่วงนั้นนะครับเงินปันผลที่ได้รับนะครับได้มาทั้งสิ้น เจ็ดหมื่น กว่าบาทนะครับรวมเป็นผลตอบแทนรวมนะทั้ง capital gain นะครับแล้วก็เงินปันผลนะครับอยู่ที่ ยี่สิบสี่จุดสี่สองเปอร์เซ็นต์ นะครับจำนวนหุ้นที่เราได้เนี่ยก็ สองหมื่นแปดพัน กว่าหุ้นนะครับทุนทั้งหมดจะอยู่ที่ประมาณล้านสามกว่าๆนะครับแล้วก็ต้นทุนเฉลี่ยของเราอยู่ที่ สี่สิบหกบาทแปดสิบสี่ สตางค์นะครับราคาปิดนะวันที่ ยี่สิบ ซึ่งก็ตรงนี้จะเป็นราคาที่ผมเอาไปเทียบ เพื่อคำนวณหา capital gain นั่นเองนะครับก็อยู่ที่ ห้าสิบห้าบาทห้าสิบ สตางค์นะครับตัวที่สองนะมาดู ADVANC กันนะครับกำไรก็จะเหลืออยู่ เจ็ดพันแปดร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับเพราะว่าเป็นช่วงที่ผ่านโควิดมานะครับก็ทำให้ราคามันเปลี่ยนแปลงไม่เหมือนกับการ test รอบที่แล้วนะครับเงินปันผลที่ได้รับนะครับก็ได้มาแสนกว่าบาทเลยนะครับจัดว่าเป็นหุ้นปันผลที่จ่ายสูงนะครับพอสมควรเลยไม่ได้ dividend yield สูงนะตัวเงินที่ได้รับนะเป็นตัวเงินที่สูงนะครับผลตอบแทนรวมก็อยู่ที่ เก้าจุด หกหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับจำนวนหุ้นที่ได้ทั้งหมดนะครับอยู่ที่ เจ็ดพัน หุ้นนะครับแล้วก็ทุนทั้งหมดก็จะอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนสองหมื่น กว่าบาทนะครับ ต้นทุนเฉลี่ยของเราเนี่ยอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า บาทนะครับราคาปิดตอนนี้นะครับ ADVANC อยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด บาทนะครับก็มีส่วนต่างเล็กน้อยนะฮะ ในส่วนของปตท.นะครับก็มีกำไรนะครับ Capital Gain อยู่ที่ สามหมื่น บาทนะครับโดยประมาณเงินปันผลนะครับ ห้าหมื่น กว่าบาทนะคิดเป็นผลตอบแทนรวมทั้งสิ้นนะครับ สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะจำนวนหุ้นที่เราได้รับทั้งหมดนะครับก็อยู่ที่ สามหมื่นห้าพันห้าร้อย นะครับแล้วสำหรับหุ้นตัวนี้นะครับซึ่งของเก่าที่เราเทียบเนี่ยก็จะใช้ต้นทุนอยู่ที่ประมาณ สี่แสน กว่าบาทเท่านั้นใช่ไหมหุ้นตัวนี้นะครับครั้งนี้นะครับเรามาทดสอบเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนแล้วนะก็เรียกว่าใกล้เคียงกับเงินที่เราพยายามใส่เข้าไปนะครับแล้วจำนวนหุ้นที่ได้ขึ้นมาเยอะเนี่ยก็คือพอมีการแตกพาปุ๊บสมมุติเดิมเราเคยมีหุ้นอยู่หนึ่งร้อยหุ้นแตกพาแบบอัตราส่วนหนึ่งต่อสิบเนี่ยก็คือร้อยหุ้นของเราจะขยายกลายเป็น หนึ่งพัน หุ้นนั่นเองนะครับจำนวนหุ้นเพิ่มขึ้นนะครับแต่ราคาต่อหุ้นมันจะ ถูกหารสิบลงไปนะครับก็มูลค่าของหุ้นนะครับ value ของมันยังคงเท่าเดิมเนาะนะครับสำหรับใครที่ไม่เข้าใจเรื่องของการแตกพานะครับลองไป search Google ดูก็ได้นะครับต้นทุนเฉลี่ยนะครับจะอยู่ที่ สามสิบเจ็ด บาทนะครับก็ถือว่าค่อนข้างถูกเลยนะครับราคาปิดของปตท.ตอนนี้นะครับขึ้นมาอยู่ที่ สามสิบแปดบาทห้าสิบ ตังค์แล้วนะครับแล้วก็ถัดมาก็คือ CPALL นะครับยังคงได้กำไรเป็นหลักแสนนะฮะก็อยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันแปดร้อย บาทนะครับมีปันผลเข้ามาประมาณ ห้าหมื่นหกพัน บาทนะครับแล้วก็คิดเป็นผลตอบแทนรวมนะครับอยู่ที่ สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะคราวนี้เข้ามาใกล้เคียงกันนะครับกับปตท.แล้วนะครับเพราะว่าถ้าเราไปเทียบใน back test นะครับของสตรีมมิ่งเนี่ยเราจะเห็นว่าปตท.นี่ขาดทุนนะครับแต่ว่าของ CPALL กรณีนี้ก็คือจะได้กำไรใกล้เคียงกันนะฮะต้นทุนนะครับก็อยู่ที่ประมาณหนึ่งล้านสามแสนเหมือนกันนะครับทุนเฉลี่ยอยู่ที่หกสิบ บาทนะครับแล้วก็ตอนนี้ CPALL ขึ้นมาอยู่ที่หกสิบหก บาทนะครับ ถัดมานะครับก็คือ BDMS นะครับก็มี Capital Gain เล็กน้อยนะครับอยู่ที่ สองพัน กว่าบาทนะครับอาจจะเป็นเพราะว่ากรอบราคาของ BDMS เนี่ยค่อนข้างจะแคบด้วยนะก็ทำให้ตัวต้นทุนของเราเนี่ยอาจจะค่อนข้างจะใกล้เคียงกันกับราคาตลาดนะครับแล้วก็จะมีเงินปันผลเนี่ยเข้ามา ห้าหมื่น กว่าบาทนะครับคิดเป็นผลตอบแทนรวมเนี่ยอยู่ที่ สามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับจำนวนหุ้นที่เราได้รับทั้งหมดเนี่ย หกหมื่นเจ็ดร้อย หุ้นนะต้นทุนก็อยู่ที่แถวแถวล้านสามใกล้เคียงกันนะครับทุนเฉลี่ยของเรานะครับอยู่ที่ ยี่สิบสอง บาทนะครับ กับอีก หก สตางค์นะในขณะที่ราคาปิดนะวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมนะครับอยู่ที่ ยี่สิบสอง บาท สิบ สตางค์ก็เลยได้แคปเกนมานิดหนึ่งนะครับ โอเคถัดมานะครับก็ในส่วนของ KBank นะครับซึ่งต้องบอกว่าหลังจากช่วง โควิดเนี่ยทำให้ ราคาหุ้นของกลุ่มธนาคารนะครับการเงินเนี่ยมีความอ่อนไหวกับตลาดเยอะมากๆเลยนะครับก็ drop ลงมาเยอะมากๆนะครับทั้งด้วยหลายๆเหตุผลแหละนะครับไม่ใช่แค่เรื่องของโควิดอย่างเดียวนะครับก็ KBank เนี่ยก็เป็นตัวที่เริ่มขาดทุนนะครับเพราะว่าต้นทุนเฉลี่ยของเราเนี่ยอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดบาทนะครับในขณะที่ราคาปิดตลาดตอนนี้นะครับอยู่ที่แปดสิบเจ็ดบาทนะครับซึ่งก็ถ้าหลายท่านติดตามข่าวมาตั้งแต่ช่วงหลังโควิดนะก็จะทราบว่าหุ้นกลุ่มแบงค์เนี่ย ทุกธนาคารเลยนะครับก็ drop ลงมาเยอะมากนะครับตั้งแต่ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรพวกนี้นะครับเพราะฉะนั้น KBank ก็เป็นหนึ่งหุ้นที่จะติดขาดทุนอยู่ณตอนนี้นะครับแม้ว่าจะรวมเงินปันผลเข้าไปแล้วนะครับก็ยังขาดทุนโดยรวมนะอยู่ที่ลบ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะก็อาจจะเป็นใน เรื่องหลายๆปัจจัยนะครับเพราะว่าเป็นกลุ่มธุรกิจที่ค่อนข้างจะ sensitive อยู่แล้วนะครับกับตลาดนะแล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับนั่นก็คือ INTUCH นะครับ ในส่วนของ INTUCH ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ Capital Gain ติดลบด้วยเช่นกันนะครับแต่ว่ามีเงินปันผลได้เข้ามาเนี่ยถือว่าสูงที่สุดในกลุ่มเจ็ดตัวที่ผมทำข้อมูลมาให้ตรงนี้นะครับก็อยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่น กว่าบาทนะครับหักกับ Capital Gain ที่ติดลบไปแล้วนะโดยรวมนะผลตอบแทนรวมนะยังสามารถชนะ BDMS ได้นะครับก็คือผลตอบแทนรวมอยู่ที่ แปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ราคาเฉลี่ยของเราอยู่ที่ประมาณห้าสิบแปดบาทนะครับในขณะที่ราคาปิดตลาดณวันที่ยี่สิบอยู่ที่ห้าสิบเจ็ดบาทนะครับสรุปได้ข้อคิดอะไรยังไงบ้างนะครับผมรวมมาให้ในตรงนี้ด้วยนะครับอย่างแรกเลยนะครับบริษัทที่พื้นฐานธุรกิจแข็งแกร่งนะครับมีความจำเป็นต่อชีวิตเนี่ยจะทำให้ระยะยาวนะมันจะมีโอกาสที่จะเติบโตขึ้นได้นะครับคำว่าเติบโตขึ้นได้เนี่ยไม่ใช่แค่กำไรอย่างเดียวเท่านั้นนะครับแต่ว่าตลาดก็จะมองว่าเป็นหุ้นที่มีโอกาสเติบโตได้ในอนาคตข้างหน้านะครับฉะนั้นตลาดก็จะเริ่มให้ราคาทำให้ราคาของมันเนี่ยสามารถที่จะเพิ่มขึ้นไปได้นะครับ กลยุทธ์ DCA นะครับก็ยังคงเป็นกลยุทธ์ที่เรียบง่ายนะครับเป็นวิธีที่เรียบง่ายใครที่ประเมินราคาหุ้นไม่เป็นเนี่ยเราก็เข้าซื้อได้แต่ต้องใช้กับธุรกิจที่แข็งแกร่งเท่านั้นและมีโอกาสที่จะเติบโตได้ในอนาคตด้วยนะครับคำว่าเติบโตได้เนี่ยนะครับในอนาคตไม่ใช่แค่กำไรอย่างเดียวนะต้องมองว่าตลาดจะให้ค่ามันในอนาคตด้วยนะครับทำให้ราคาหุ้นสามารถที่จะเติบโตขึ้นไปได้ด้วยนะครับ ข้อที่สามนะครับก็คือวินัยชนะทุกสิ่งนะครับการจับจังหวะตลาดเนี่ยเป็นเรื่องที่ทำได้ยากมากๆนะครับเราไม่มีทางจะรู้หรอกว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นนะครับตอนที่ตลาด drop ลงไปในช่วงเดือนมีนานะหลายคนก็ panic นะครับหลายคนก็รีบเข้าซื้อนะทำให้มันเป็นการ drop ลงไปอย่างค่อนข้างจะ หักหัวลงอย่างเร็วเลยนะครับแล้วก็ฟื้นกลับขึ้นมาได้อย่างรวดเร็วเพราะว่ามีหลายคนก็รีบช้อนซื้อด้วยเหมือนกันถึงแม้ว่าพื้นฐานของธุรกิจจะยังไม่ได้กลับมานะครับดังนั้นเทคนิคที่อยากจะเสริมให้เพิ่มเติมเนี่ยก็คือเราควรจะจัดสรรเงินบางส่วนเอาไว้ซื้อเพิ่มตอนที่มีวิกฤตอย่างเช่นแทนที่เราจะ ดี ซี เอ ไปเดือนละ สองหมื่น บาทใช่ไหมครับเราก็อาจจะ ดี ซี เอ เป็นเดือนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน ก็ได้แล้วเก็บเดือนละ ห้าพัน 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 เก็บเอาไว้อาจจะเอาเงินไปพักในพวก Money Market หรือตราสารหนี้ระยะกลางอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับแล้วเมื่อไหร่ที่เราเริ่ม รู้สึกว่าติดตามข่าวแล้วนะครับเห็นว่ามีปัญหาเรื่องเศรษฐกิจมีวิกฤตอะไรจะกำลังจะเกิดขึ้นเนี่ยเราก็ดึงเงินก้อนนั้นเนี่ยมาซื้อเติมซื้อเพิ่มนะครับหรือใครจะ ซื้อเพิ่มในช่วงจังหวะที่ราคามันต่ำกว่าต้นทุนเฉลี่ยของเราเยอะมากๆอันนั้นก็สามารถที่จะทำได้ด้วยเช่นกันเพื่อเป็นการที่จะทำให้ต้นทุนโดยรวมของเรามันดีขึ้นนั่นเองนะครับแล้วก็ข้อสุดท้ายนะครับแม้ว่าเราจะเริ่มตอนหุ้นราคาสูงนะครับยังไงก็ตามยังมีต้นทุนเฉลี่ยต่ำกว่าราคาตลาดได้นะครับขอแค่ให้เราอยู่ให้นานพอเท่านั้นเองนะเพราะว่าเจ็ดตัวที่ผมทำมาเนี่ยทั้ง AOT ADVANC นะครับปตท. INTUCH ด้วยนะช่วงตอนเริ่มต้นที่เริ่มทำ ดี ซี เอ ย้อนกลับไปตอนปี ห้าแปด ห้าเก้า อะไรอย่างนี้นะครับก็เป็นช่วงที่ราคาหุ้นอยู่ค่อนข้างสูงนะเริ่มตอนต้นทุนสูงนะครับแต่ต่อมาเนี่ยเราสามารถที่จะเก็บหุ้นตอนที่ราคาต่ำลงได้นะในระยะยาวนะครับห้าปีขึ้นไปเนี่ยก็ได้พิสูจน์แล้วนะว่าต้นทุนมันก็จะต่ำลงนะครับ และนี่ก็คือทั้งหมดที่ผมอยากเอามาแชร์ให้นะครับก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับมือใหม่หลายๆท่านที่อยากจะเก็บหุ้นที่มีพื้นฐานธุรกิจดีนะครับแต่ไม่รู้จะเข้าซื้อเมื่อไหร่ดีนะอันนี้ก็เป็นหนทางเลือกหนึ่งนะครับในการที่เราจะสามารถที่จะลงทุนได้นะครับในรูปแบบที่แบบง่ายๆนะครับในขณะเดียวกันก็ไม่จำเป็นที่จะต้องมาคอยจับจังหวะตลาดด้วยนะครับเพราะบางคนก็ทำ valuation แล้วก็ไม่สามารถที่จะเข้าซื้อได้เพราะว่าหุ้นทุกตัวดูจะ over value ในเชิงทฤษฎีทั้งหมดเลยนะครับติดตามผมได้ทั้งหมดสามช่องทางนะครับมีคำถามอะไรส่งเข้ามาได้ที่ ไลน์ at Kelly VI Coach นะครับเพราะว่าในคอมเมนต์ของ YouTube วันนี้ต้องบอกว่าผมตามไปตอบได้ไม่ทันแล้วนะก็ฝาก ส่งคำถามเข้ามาใน ไลน์ at Kelly VI Coach แทนละกันนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์และ Subscribe Channel นี้เอาไว้ด้วยนะครับอย่าลืมกดสัญลักษณ์รูปกระดิ่งนะครับครั้งหน้าเวลามีวิดีโอใหม่ๆออกมาเพื่อนๆจะได้รับแจ้งเตือนเด้งขึ้นมาในมือถือเลยนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ